รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Kaset panlan
แต่ว่าเราจะลงเรื่องเราให้ความสำคัญว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราต้องรู้จริงเรื่องทรัพย์ในดินสินในน้ำขึ้นชื่อภาคเกษตร ก็เลยเป็นคนที่ชอบทานเห็ดเป็นชีวิตจิตใจเมื่อก่อนเห็ดฟางก็ตอนเล็กๆเนี่ยเกี่ยวซังมาทำเห็ดฟางของเตี้ยเก็บเป็นค่าเทอมนะคะพอโตมาเนี่ยจบเรียนจบปริญญาตรีกันหมด
เมื่อเร็วๆนี้ เทสโก้โลตัสจัดงานปีนี้กล้วยกล้วยกล้วยดี พาสื่อมวลชนทุกแขนง เยี่ยมชมสวนกล้วยวันบานาน่า อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา โดยมีคุณพรเพ็ญ นาคพิริยรัตน์
Kaset panlan
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画架。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ PIM
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
Kaset panlan
ช่วงเกษตรทอล์ค
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเกษตรทอล์กต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ เกษตรพันล้านช่วงเกษตรทอล์กเราจะพาไปเรียนรู้เกษตรเทคโนโลยีใหม่ 1 ไร่ 100,000 จากเสถียรทองสวัสดิ์ ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งประสบความสำเร็จจนเป็นที่รู้จักและยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้อีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปฟังพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ครับผมเสถียรทองสวัสดิ์นะครับ เป็นวิทยากรการทำนาหนึ่งไร่ให้ได้100,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเรา มาปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่ ถ้าหลักสูตรระยะสั้นนะครับ3 วัน 2 คืนท่านต้องจ่าย เสียค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าที่พักค่าเอกสารและวัตถุดิบฝึกนะครับ รวมแล้ว 3,500 บาทต่อคนนะครับในเวลา2 คืนกับ3 วันนะครับ ส่วนหลักสูตร5 เดือนนะครับ ทางที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติและก็ที่เครือข่ายที่บ้านนาเจริญ ท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับแต่ ท่านต้องจ่ายค่า เขาเรียกอะไรค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับเราจะมีข้าวให้10 กิโลมีรำให้10 กิโลต่อเดือนแล้วก็มีที่พักซึ่งเป็นห้างนาอย่างนี้นะครับให้ท่านพักอาศัย <coughs> นะครับ ส่วนที่นนทบุรีนะครับที่มหาลัยหอการค้าเขาจะให้ยืมก่อนนะครับ <coughs> คนหนึ่งไม่เกิน 50,000 บาทแต่เอาผลผลิตที่ทำได้ไปลบล้างกันนะครับเพราะท่านต้องได้เรียนรู้เรื่องการตลาดไปด้วยในตัวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้อง เตรียมนะครับ อ๋อคนเรียนเขาจะทำบัญชีครับเขาต้องทำบัญชีครัวเรือนของเขานะครับแล้วก็เขาก็ต้องตั้งตัวเลขแล้วก็ประเมินออกมาว่าสิ่งที่เขาทำนี่มันเป็นเท่าไหร่ได้เท่าลงทุนเท่าไหร่แล้วก็มีกำไรเท่าไหร่นะครับถ้าเขามีกำไร มากกว่า100,000 บาทนะครับคือถึง100,000 บาทเราก็จะเอาไว้7 ส่วนเพื่อไว้ให้น้องกินส่วนอีก3 ส่วนเขาก็ไปตั้งตัวครับ มีข้าวมีปลานะครับแล้วก็มีไข่เป็ดนะครับแล้วก็มีพืชผักบนคันนะครับ เขาขายได้ครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีตลาดนัดนะครับทุกวันพฤหัสแต่ส่วนมากผู้ที่เข้ามาซื้อนี่เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแฟนประจำนะครับที่เข้ามาซื้อในแปลงนะครับ ก็เขาก็จะมาซื้อถึงที่นะครับ เพราะเขารู้ว่าที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับคือสิ่งที่ผมอยากฝากเกษตรกรณวันนี้ก็คือเขาต้องรู้จักทำบัญชีครัวเรือนเพื่อ จะไปแก้ปัญหาของตัวเองเพื่อเป็นช่องทางนะครับและอันที่สองเขาต้องมีความรู้ในการที่จะไปบริหารจัดการนะครับเพราะว่าคนที่จะมาทำนาหนึ่งไร่ให้ได้100,000 บาท <coughs> มันใช้ทุนทั้งหมด7 ทุนนะครับทุนตัวที่1คือทุนเวลาเขาต้องมีนะครับทุนตัวที่2คือทุน แรงนะครับทุนตัวที่3คือทุนองค์ความรู้ที่จะเอาไปบริหารจัดการนะครับทุนตัวที่4คือทุนปัญญาทุนตัวที่5คือทุนนวัตกรรม ทุนตัวที่6ก็คือทุนสังคม แล้วก็สุดท้ายคือทุนเงินนะครับในการทำนาหนึ่งไร่ได้100,000นี่คนที่เข้ามาเรียนรู้เขาต้องใช้ทุนทั้ง6เป็นก่อนที่จะไปใช้ทุนตัวที่7คือเงินครับ อันนี้คือความไม่รู้ครับ ความที่เขาไม่รู้นะครับเพราะว่าเกษตรกรทุกวันนี้เขาไม่รู้เลย นะครับเพราะ วันนี้นี่ทางสถาบันการเงินที่ให้เขากู้นี่ เขาก็ทำอยู่แค่4เรื่องนะครับ1อยู่เฉยๆก็ให้เอามาให้ยืมจับกลุ่มกันมาแล้วให้ยืม อันที่2เมื่อให้ยืมแล้ว เขาไม่สามารถที่จะมาใช้คณะกรรมการก็ยืดระยะเวลาให้จากสั้นมาเป็นยาว ส่วนที่3นี่ เมื่อมีผู้บริหารประเทศเข้ามาแต่ละครั้งก็จะใช้วิธีย้ายหนี้โดยเอาเงินภาษีไปปิดดอกเบี้ยให้ แล้วก็ทำการย้ายจากระยะสั้นเป็นระยะยาวนะครับ พอทำ3เรื่อง แล้วตัวเองยังแก้หนี้ไม่ได้เขาก็จะยึด พอยึด ที่ส่วนนี้ไม่ได้อยู่ในมือของธนาคารไปอยู่ในมือของนายทุน นะครับ ในหลักสูตรนะครับ ในเรื่องปศุสัตว์เราจะให้มีเป็ดไข่อยู่50ตัวต่อแปลง ให้มีเป็ดไข่นะครับ50ตัวต่อแปลงแล้วก็จะมีไก่ไข่10ตัวนะครับเพื่อให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ส่วนประมงเราก็จะมีปลากินพืช 5,000 ตัวแล้วก็มีกบ 2,000 ตัวแล้วก็จะมีปลาดุกซึ่งเป็นปลากินเนื้อนี่ 15,000 ตัวนะครับทีนี้ถ้าจะมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ที่เรียนว่าเขามีความสามารถในการที่จะ ทำอาหารเลี้ยงสัตว์เขาได้หรือเปล่าศักยภาพในการทำเขามีความสามารถขนาดไหนเราก็พิจารณาในศักยภาพของเขานะครับไอ้นี่คือวิธีการในการให้เรียนรู้เราจะไม่ให้เป็นสูตรเพราะเราถือว่าสูตรคือความหายนะ นะครับเพราะคนที่มีความประสบการณ์เขาจะสร้างสูตรของเขาขึ้นมาเองครับ ครับ เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บ้านนาเจริญตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเบอร์โทรก็ 081 062 5087 และอีกเบอร์หนึ่งก็088นะครับ088 306 9293นะครับ ถนนที่มานะครับท่านมุ่งหน้า สู่ช่องเม็ก ตามหมายเลขถนน217นะครับพอมาถึงโรงเรียนบ้านนาเจริญท่านก็ยูเทิร์นเข้าเครือข่ายเลยครับ ซึ่งห่างจากถนนใหญ่50 เมตรครับ เราต้องจองล่วงหน้าครับโดยการแฟกซ์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ <coughs> แจ้งมาเพราะว่าเรามีการอบรมทุกเดือนเราจะแจ้งบัญชีให้พอให้ผู้ที่สนใจนี่ โดยการแฟกซ์สำเนาบัตรมาที่045 366 194นะครับแล้วก็เขียนระบุด้วยว่าสมัครเรียนหลักสูตร3 วัน 2 คืนแล้วก็ใส่เบอร์โทรมาไว้ด้วยทางเจ้าหน้าที่ที่เครือข่ายเขาก็จะประสานติดต่อไปครับ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี 100%มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า 50% โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า 60% สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออกทำให้ดินโปร่งร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวกทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画价。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ PIM
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
Kaset panlan
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีเกษตรวันนี้ เราจะไปพูดคุยกับคุณเจอนันท์พุ่มเรือง เจ้าของฟาร์มเห็ดยายฉิม ซึ่งประยุกต์วิธีการเพาะเห็ดหลากหลายแบบด้วยกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่า
ค่ะณจุดนี้นะคะเรามาถึงฟาร์มเห็ดยายฉิมกันนะคะ แล้วก็มาได้โอกาสพูดคุยกับคุณลูกโป่งนะคะ ท่านจะมาบอกว่าฟาร์มนี้เนี่ยมีที่มายังไงเป็นยังไงบ้าง เด่นกว่าฟาร์มอื่นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าฟาร์มเห็ดยายฉิมเนี่ยมีที่มายังไงทำไมถึงเกิดฟาร์มนี้ขึ้นมา
จะบอกว่าจริงๆเราเป็นคนบางเขนนะคะ แล้วก็คุณยายชื่อฉิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นหลานยายฉิมตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เป็นชาวนาเกี่ยวสั่งทำเห็ดมาแต่เริ่มเลยมาย้อนยุค
อืม
แต่ปัจจุบันคุณยายเสียแล้ว แต่เราก็เป็นคนที่ว่าทำหลายอาชีพ แต่ว่าเราจะลงเรื่องเราให้ความสำคัญว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราต้องรู้จริงเรื่องทรัพย์ในดินสินในน้ำขึ้นเช่นภาคเกษตร ก็เลยเป็นคนที่ชอบทานเห็ดเป็นชีวิตจิตใจเมื่อก่อนเห็ดฟางก็ตอนเล็กๆเนี่ยเกี่ยวซังมาทำเห็ดฟางกองเตี้ยเก็บเป็นค่าเทอม
อื
นะคะพอโตมาเนี่ยจบเรียนจบปริญญาตรีกันหมดแล้วทำอาชีพการงานราชการบางส่วน
ม อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราคือให้ความสำคัญว่าเห็ดเนี่ยไปตลาดทีไรไม่เคยพอ
อืม
แล้วก็อร่อยมากแล้วคุณยายฉิมเนี่ย ทำยำเห็ดตับเต่าอร่อยมาก ซึ่งดิฉันหลงไหล
เป็นที่มาของเนื้อเพลงด้วยหรือเปล่าคะ
คุณยายเกิดก่อนเพลง
อ๋อ
เพลงเนี่ยเกิดที่หลัง
อืม
แล้วก็คุณยายเนี่ย5แผ่นดินแต่ท่านเสียไปแล้วท่านอยู่ก็คือจะ130กว่าแล้ว แล้วปรากฏว่าพอเราเริ่มต้นจากที่ว่า
ค่ะ
เรารักการเกษตรชอบที่เป็นคนแบบธรรมชาติมากอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าปิดเทอมเนี่ยจะต้องแบบว่ามาปลูกต้นไม้ส่วนหนึ่งทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงพอจากนั้นเนี่ยเราทำธุรกิจหลายอย่างแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องให้ความสำคัญคือตอนเสาร์ที่จะไปท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
บวกหาความรู้เรื่องภาคเกษตรและทีนี้รักเห็ดเป็นชีวิตจิตใจคิดว่าไปตลาดทีไรแบบ ที่แผงเห็ดก็ดีร้านเห็ดก็ดีเห็ดไม่เคยพอ
อืม
เราน่าจะมาศึกษาแล้วเอามาทำเป็นธุรกิจก็เลยคิดว่าพาตัวเองก่อนว่าก่อนที่จะทำอะไรปุ๊บต้องหาความรู้เลยเข้าศึกษาอบรมที่มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนเรื่องการเพาะเห็ด
ค่ะ
พออบรมเสร็จปุ๊บกลับมาทดลองทำ
ค่ะ
ว่าก่อนทำที่วัชรพลบางเขน 5-6 ปี ลงมาดูทำเสร็จก็ได้ผลผลิตดีมากใกล้ตลาดหมดเลยแล้วก็อยากจะขยายกิจการ ทีนี้ก็เลยต้องคิดว่าต้องมีแบรนด์ตัวเอง
อืม
เราก็คิดอ้าวคุณยายชื่อฉิมจริงๆเราก็หลานยายฉิมแล้วก็ทำเห็ด มันก็เราอ้าวมันพ้องกันดีเลยก็เป็น
อืม
story ก็ตั้งชื่อฟาร์มว่าฟาร์มเห็ดยายฉิม
อืม
คือเราทำจะบอกปัจจุบันนี้10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วลูกหลานยายฉิมเนี่ยก็มาต่อยอดกันเข้าอบรมกันทั้งบ้านเลย9ใบประกาศเพื่อจะเอาความรู้ก่อนแบบเชิงทฤษฎีก่อนวิชาการก่อน
อืม อืม
แล้วก็มาฝึกทดลองทำพอได้ผลผลิตขายทุกอย่างดีแล้วก็ทำตอนแรกเนี่ยเรียกว่า 3-4 สายพันธุ์ขยายเป็น6ตอนนี้เป็น 9ทางนู้นนะคะ
อื ม ค่ะมีพันธุ์อะไรยังไงบ้างอะคะ
คือหมุนเวียนกันเป็นเขาเรียกว่าที่ทำเห็ดก็คือว่าเราทำเห็ดถุงกลุ่มอากาศธรรมชาติมีทั้งกลุ่มเย็นและกลุ่มร้อนสายพันธุ์ที่จะมีเนี่ยคือ
ค่ะ
ตามภาพเนี่ยนะคะ อันที่หนึ่งคือนางฟ้าภูฐาน
ค่ะ
อันที่สองนางรมฮังการี
ค่ะ
อันที่สามคือนางนวลชมพู ต่อไปนี่เป็นนางรมทองเนี่ยทำบ้างไม่ทำบ้างเขาต้องหนาวคือจะมีไว้บ้างแต่ว่าบางทีไม่มีดอกเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเป็นสิ่งที่เราชอบทานได้หมดนะคะที่เห็นมากแล้วก็เป่าฮื้อนี่เราทำพันธุ์ทั้งพันธุ์จีนพันธุ์ก้านพันธุ์ก้านกับพันธุ์ดอก
อืม อืม
เขาเรียกพันธุ์ก้านเขาเรียกพันธุ์ญี่ปุ่นกรอบอร่อยอันนี้พันธุ์จีนคือขาสั้นคือเขาเรียกพันธุ์ดอก
อืม
แล้วก็ต่อไปก็เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มีหูหนู
ค่ะ
เห็ดฟางนี่เราไม่ได้เน้นตรงๆ
อืม
เราเน้นว่าขี้เลื่อยหมดอายุแล้วไปกองรวมกันเอาฟางคลุมฟางออกเห็ดฟางออก
อ๋อเป็นผลพลอยได้
ผลพลอยได้เพราะเราเป็นเห็ด
แต่ว่าสร้างกำไรได้ดี
แต่เราไม่เน้นเห็ดฟาง
ค่ะ
และต่อไปก็เป็นเห็ดกลุ่มร้อนชื้นเป็นในถุงเหมือนกันเห็ดขอนมะม่วงหรือว่าเรียกกันว่าอีกว่าขอนดำขอนขาวที่เขาแกงกับผักหวานไข่มดแดงลาบซุปของภาคอีสานตามตลาดนัดนี่แหละอร่อย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เห็ดกระด้างมี3ชื่อคือภาคเหนือเรียกเห็ดลม
ค่ะ
ภาคอีสานเรียกกระด้างกระบดเห็ดนี่อร่อยมากแล้วก็ออกตามป่าคือมาสามารถพัฒนาเป็นเห็ดในถุงได้
อืม
เราศึกษาและอบรมจากมหาลัยเนี่ยทำตั้งแต่ก้อนเชื้อนะคะที่ฟาร์มทำก้อนเชื้อต้องการสายพันธุ์อะไรหยอดได้บ่มขึ้นมาเป็นก้อนแล้วก็มีโรงเรือนเปิดดอกจากนั้นเราก็มาทำอาหารแล้วก็มีแปรรูปของเรา
อืม
มีหลักสูตรให้อบรมด้วยนะคะ
ฟรีไหมคะ
คือมีทั้งเสียตังค์และฟรี
อ๋อ
ถ้าฟรีก็คือมาตามงานอย่างเงี้ยก็ให้ความรู้ส่วนกลางกับเปิดหลักสูตรที่มหาลัยด้วยกับที่นี่ด้วยนะคะซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายต้นทุนในการวัสดุเฉยๆก็ไม่ได้แพงมากเลยหลักพันแค่นั้นเองนะคะกับว่าจะไปอบรมตรงกับฟาร์มก็ได้นะคะคือติดต่อได้นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่ฟาร์มของเราเนี่ยยังเป็นที่เรียนรู้ดูงานของมหาลัยต่างๆเป็นที่เน้นจุดเด่นคือว่าที่ฟาร์มจะทำเห็ดเป็นแนวอินทรีย์นะคะคือไม่ใช้เคมีในพื้นที่แล้วก็รักษาระบบสิ่งแวดล้อมคือจะไม่ใช้เซฟวินฟูราได เขาเรียกว่าไบก้อนอะไรต่างๆในพื้นที่เลยจะปล่อยผู้ระบบนิเวศธรรมชาติกระบวนการทุกอย่างเรามาจากธรรมชาติหรือจะไม่มีเคมีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเห็ดที่ออกดอกในฟาร์มมาผัดทานไม่ต้องล้างได้เลย
อืม
คือนี่เป็นจุดเด่นไฮไลท์และที่สำคัญคือว่า ทางฟาร์มเนี่ยใช้การทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
คือมีที่น้อยก็บริหารแบบพื้นที่น้อยก็สามารถคุณก็ทำผลประโยชน์ได้เต็มที่
อืม
กับมีที่เยอะเราสามารถให้ข้อมูลไปปรับใช้ได้หมดแล้วก็วันนี้ที่มาจุดไฮไลท์ที่มาแสดงในงานนี้คือว่านวัตกรรมเห็ดในเมืองเรากำลังจะตอบโจทย์คนเมืองว่าถ้าคุณมีที่น้อยคุณสามารถเพาะเห็ดได้นะคะอย่างเช่นโรงเรือนที่เรานำมาตัวอย่างเนี่ยย่อไซส์มาสำหรับคนมีสวนหลังบ้านเล็กๆคือประมาณไม่ถึง3 เมตรก็เพาะเห็ดได้ 200-300 ก้อน
อืมมีตัวอย่างให้ดูด้วย
แล้วก็เนี่ยมีโอ่ง
แค่นี้เองพื้นที่เล็กๆอา
วัสดุเหลือใช้ ก็เพาะได้และนี่สุ่มไก่
ค่ะ
สามารถไปลงเพาะเห็ดได้แต่ว่าต้องปิดลง เป็นเหมือนฝาชี
อาทำให้มีความชื้น
ก็ได้เกือบ 50 กว่าก้อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วพ่นน้ำเข้าไปคือเรามีท่าให้หมดเลยว่าวัสดุเหลือใช้เนี่ยคุณสามารถดัดแปลงเป็นโรงเพาะเห็ดได้หมดนะคะ
อืม
กับมีลังโฟมก็ได้ดัดแปลงเป็นโรงเพาะเห็ดได้
อืม
นะคะ แล้วก็มีชั้นวางรองเท้าเก่าๆหรือ station ก็วางเห็ดแล้วมาคลุมได้
อ๋อ
จะเห็นว่ามันหลากหลายสำหรับคนในเมืองเห็ดเนี่ยไม่ยากไม่ง่ายแต่ต้องมีความรู้ว่าที่สำคัญถ้าคุณมีความรู้เรื่องเห็ดถุงกลุ่มธรรมชาติแต่คุณต้องรู้ว่าหลักการสร้างโรงเรือนสเปคการใช้วัสดุแล้วก็ปัจจัยที่เอื้อให้เห็ดออกดอกมีอะไรบ้างเป็นวิชาการหมดเลยถ้าคุณรู้แล้วปุ๊บเนี่ยคุณสามารถใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยปรับใช้
อืม อืม อืม
ในการให้เห็ดออกดอกในเมืองได้
อืม
นะคะจึงได้ว่าเห็ดเนี่ย สามารถเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่มีทุนน้อยทำน้อยจนทั้งระดับพันล้าน
อืม ค่ะ
คุณมีทุนแค่ไหนวิธีจัดการได้หมดอยู่ที่การบริหารและความรู้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจึงมุ่งเน้นว่าก่อนที่คนจะทำเห็ดเนี่ย ขอเข้าสู่องค์ความรู้เรียนรู้ศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญและฝึกทดลองทำค่อยขยายกิจการจะได้ไม่เจ็บตัว
อืม
เพราะว่าที่ทางฟาร์มจะเน้นว่าความรู้จะช่วยลดความเสี่ยงในการขาดทุน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างมาในงานนี้ทราบเลยว่าคนที่ต้องการมาดูเรื่องเห็ดเนี่ย เขาไม่รู้ว่าจะทำไงให้เห็ดออกดอกแล้วเขาเจ็บตัวมาก่อน
อืม
เช่นมีงบเยอะจ่ายเลยซื้อมา
อืม
ดูอะไรก็ได้แล้วแต่แล้วลงมือทำแต่ลืมหาข้อมูลไปดูงานหรือว่าเอาเรื่องจริงมาก่อนที่สำคัญคือทางฟาร์มเห็ดนะมุ่งเน้นให้ความรู้กับคนที่จะสนใจว่าก่อนอื่นคุณต้องรู้จักเห็ดก่อนนะว่านิสัยการออกดอกเป็นยังไง
อืม
สายพันธุ์เนี้ยแบ่งเป็นกลุ่มร้อนหรือเย็น
อืม
แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เห็ดออกดอกกับวัสดุหรือคุณมีการบริหารที่บ้านคุณมีอะไรอยู่นำมาใช้เป็นโรงเพาะเห็ดได้ไหม
อืม
กับมีเล้าไก่เก่าๆเล้าหมูเก่ามาดัดแปลง apply อะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นโรงเพาะเห็ดได้ไหม เราจะให้โจทย์ไว้ ซึ่งเหลือคุณเดินตามและทดลองแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษากันไป เลยฝากทุกท่านไว้ว่าเห็ดเนี่ยสามารถทำได้ทั่วประเทศนะคะ ตราบใดที่คุณสามารถควบคุมความชื้นอุณหภูมิที่เห็ดชอบได้ สามารถบริหารจัดการพื้นที่ที่คุณมีอยู่ให้คุ้มค่าได้ทำเห็ดได้หมด
น่าเสียดายที่ช่วงเทคโนโลยีเกษตรหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรดเอกระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ 50 บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน 1 แคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด A 2 กระสอบ 100 กิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ 80-200 ลิตร ใช้ได้ 2-4 ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ 60 ลิตร ใช้ได้ 1-2 ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพลี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ 1 แคปซูลเพียง 150 บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ 10 แคปซูล ราคา 1,500 บาท 20 แคปซูล ราคา 2,000 บาท แถมฟรีอีก 5 แคปซูล 120 แคปซูล ราคา 7,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画架。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ PIM
Kaset panlan
ช่วงสีสันเกษตร
เมื่อเร็วๆนี้ เทสโก้โลตัสจัดงานปีนี้กล้วยกล้วยด้วยกล้วยดี พาสื่อมวลชนทุกแขนง เยี่ยมชมสวนกล้วยวันบานาน่า อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา โดยมีคุณพรเพ็ญ นาคพิริยรัตน์ รองประธานกรรมการฝ่ายกฎหมายการค้า และเทคนิค เทสโก้โลตัส และคุณเฉลิมชัย เนนเถื่อน เจ้าของบริษัทวันบานาน่า เปิดสวนกล้วยหอมแหล่งใหญ่ มาตรฐานผลไม้ปลอดภัย ซึ่งส่งตรงไปจำหน่ายในเทสโก้โลตัส ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพระดับอินเตอร์เพื่อผู้บริโภค และส่งเสริมเกษตรกรไทยให้มีรายได้ที่มั่นคง สำหรับแห่งนี้มีพื้นที่ปลูกกล้วยประมาณ 1,700 ไร่ มีลูกไร่อีก 500 ไร่ รวมแล้วกว่า 2,200 ไร่ ซึ่งผลผลิตประมาณ 80% ส่งให้กับเทสโก้โลตัส โดยการเป็นคู่ค้ากับเทสโก้โลตัส